มันก็จะเป็นหาดทรายแถวบ้านเรานะคะแม่ๆ ไปแล้วแม่วาดกับงามตา โอ้โอ้โอ้สไลเดอร์ไปเลย วัวเขาก็จะมาขึ้นตรงนี้แหละ สวัสดีแม่กรีนนะจ๊ะ เขาสไลเดอร์ลงนี่นะ ใครนั่นไหน น้ำมูล ดูค่ะแม่แม่ นี่ เป็นผนังทรายนะคะ ลงแล้ว อ้วนกำลังจะอึวิ่งอ่ะ พี่เวีย จ้างใครไปกินข้าวเขาตกใจหมดเห็นโพสต์อ๋อ งามตาสู้ๆคนสวยค่ะ พี่เจี๊ยบนะคะ ป้าแก้วนะคะคุณแม่ อุ้ย ดูอันไหน อันไหนลงน้ำก่อนแล้วนุ่น อ้วนไหน เฮ้ยดูงามตา อ้วนอ้วนดีจ้าแม่เพนนี่เรามาเล่นน้ำฝั่งนี้นะคะแม่แม่นะคะ ดูดูวันนี้อ้วนๆก็เชือกยาวด้วยโซ่ยาวด้วยวันนี้ วันนี้พี่เวียพ่วงให้ยาวๆ เพราะว่าให้ไปถูต้นไม้มาเนาะ เออมุดหายเลยวะ หายคนเลยวะ นี่เพราะว่าให้แม่วาดกับงามตาไปถูต้นไม้มา